สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะ พี่น้องเอ้ยเข้าครัวอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อทำอาหารเมนูวันนี้ ผัดกะเพรานะคะ ผัดไก่นะคะ วันนี้ผัดไก่นะคะ ผัดไก่ให้คุณป๋ากินก่อนพี่น้องเอ้ย ผัดกะเพรานะคะ วันนี้ผัดกะเพราไก่นะคะ สูตรมาดามเองนะคะ ตำพี่น้องเอ้ยง่วงนอนหลายมื้อนี้ ตำบักฮุ่งตำบักแตงพี่น้อง ตำบักแตงพี่น้องเอ้ย ไม่ได้เห็นหน้าเราพาคิดถึง ตำแตงนะคะแซ่บเวอร์นะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บเกินแซ่บเกินนะคะ ผัดไก่ด้วยพี่น้องเด้อ หุงข้าวนะคะหุงข้าวร้อนๆ พี่น้อง ตำแตงก่อนแซ่บจัด ถาดหนึ่ง กินอิ่มแบบพี่น้องกินบ่เบิด ที่ได้ เล่มก่อน ผัดกะเพราไก่นะคะ รสชาติเวอร์ ทำให้คุณป๋ากินพี่น้องมื้อนี้ทานข้าวเสร็จแล้วก็จะออกกำลังกายนะคะเดินเดินนะพี่น้องเด้อเดินเดินนะคะ วันนี้ยังไม่ทักทายกันเลยนะคะ พริกพี่น้อง พริกผัดไก่ใส่พริกพี่น้อง หวานจ่วยจ่วย หวานจ่วยจ่วยนะคะ บักพริกฝรั่งก็แซ่บแซ่บพี่น้อง หวานจ่วยจ่วยคือว่า กรอบกรอบเนี่ย ทำงานทำงานทำเกินเงินเดือนโอ้ย คุณป้ากระถากินเขาวขอยกะข้าตะเหรียญข้าตะเต็นพี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจขาดเกินเงินเดือนไม่พอใช้ จะเอายังไง เสียวทิมก็สิได้พี่น้องต้องซอยกินเบิดก่อนมาเด้อพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องกินผู้เดียว กินอิ่มเด้อ ผู้มันออกหลาย ทำอาหารแบบรสชาติมาดามเองนะคะ ทำยังไงดีเนาะให้เธอ นอนเบิดมือพี่น้องตื่นแต่6 โมงเช้า แต่ลุกไปหยังข่อยนี่ก็ได้แต่ลุกมาหยัง ไก่แหมๆพี่น้อง แหมไรก็บ่ได้พี่น้อง คุณป๋าเรากินสูตรไก่แหมๆพี่น้องเอ้ยเราจะกินสูตรแบบคือบ้านเฮาบ่ได้ ผัดกะเพราแบบ ขาวๆรสแบบเนื้อขาวๆแบบพอลวกๆคือบ้านเฮาป๋าบ่กินนะคะ ป๋าจะกินรสแหมๆ เหลืองๆนะคะเราเป็นคนหิพี่น้องเป็นคนหิ <laughs> ข่อยก็เลยเฮ็ดกับข้าวแบบ สูตรอำเภอใจข่อยพี่น้อง เดี๋ยวทำกับข้าวเสร็จแล้วผัดกะเพราเสร็จแล้วมาดามจะเดินออกกำลังกายนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ ทำยังไงดีเนาะ พี่น้อง เสียข่อย ก็ต้องเฮ็ดเสียแบบรสทรงงาม ทรงหวาน เป็นตัวของตัวเองกันพี่น้องเอ้ย ไปซื้อเสื้อมากระลงมานุ่งพี่น้อง ไปซื้อเสื้อมากระลงมานุ่งพี่น้องงามบ่ งามบ่คะ งามบ่พี่น้อง โอ้ย ผัดกะเพรามันเป็นผัดกับโหระพาบ่ฮู้พี่น้อง ผัดไก่ใส่โหระพาได้บ่น้อยพี่น้องเอ้ย ได้บ่น้อยพี่น้องเอ้ย เอาใส่จักหน่อยกันเนาะพี่น้องเนาะ สูตรเราเองนะคะ สูตรมั่วๆชั่วเด้อพี่น้อง แต่ให้ออกมารสชาติโอเคก็พอแล้วเนาะ พี่น้อง คุณป๋าเขากิน เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาแซะหน้าตาน่าทานไหมคะ มาดูกันนะคะ ดูกันนะคะ โอเคแล้วนะคะแซ่บบ่พี่น้อง หน้าตาแซ่บบ่คะ เสร็จแล้วนะคะ ฝีมือแล้วเด้อพี่น้องเด้อ น่าทานไหมคะ ผัดไก่นะคะผัดไก่พี่น้อง ผัดไก่ใส่ หัวหอม หัวหอมแดงนะคะหอมแดงฝรั่งนะคะ แล้วก็กระเทียมพี่น้อง กระเทียมแล้วก็ใบ โหระพานะคะ แล้วก็ปรุงเครื่องนิดนึงนะคะ แซ่บเวอร์นะคะดูดูก่อน ชิมดูก่อนนะคะ ผ่านไหมผ่านไหม ก็จะลวกปากเป่ากัน ผ่านผ่านผ่านแซ่บอร่อยเวอร์นะคะ ให้คุณป๋านะคะ ข้าวสวยๆหอมๆนะคะ เป่าให้แกก่อนนะ แล้วก็ไข่พะโล้อีกเลยนะคะ น่าทานไหมคะ ฝีมือไหมคะหอม พี่น้องเอ้ยตาแซ่บแต่ ตาแซ่บแต่ น่าทานไหมคะ ตาแซ่บป่ะพี่น้อง ฝีมือนะคะ ใส่ไข่พะโล้กันพี่น้อง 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 สูตร ไข่พะโล้นะคะ แซ่บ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  แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย สูตรเราเองนะคะ สูตรมาดามเองนะคะ สูตรเราเองนะคะ โอ้ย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  โอเคนะคะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สูตรมาดามเองนะคะพี่น้อง น่าทานไหมคะ ดูแอนแอนแอนเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ โอ้ยพี่น้องพี่น้อง ตาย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 พี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ตาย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  ข้าแต่ชั่วพี่น้องเอ้ย เอ็นเอ็นเสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณป้าชาดาน อาชุกู
Oh, så mye mat.
อาชุกู คุณป้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ ชินลิงเน็ต ชินลิงเน็ตโอเค น่าทานไหมคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย คุณป๋าเพิ่งตื่นนะคะ บาย รักนะ กดติดตามได้นะคะ ช่องมาดามWanลั่นลาสารคาม In Norway กดติดตามนะคะ ฝันดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆในช่อง Facebook ด้วยนะคะ มะรีจันสืบมานะคะ ภาษาอังกฤษมะรีจันสืบมานะคะ แล้วก็ภาษาไทยด้วยนะคะมะรีจันสืบมานะคะ
Ok, bare få vann. Vann
Ja, jeg etterpå.
Ja.
กู
Ja.
อ่ะโอเคป๋าบอกว่ากูนะคะ นั่นทวิตลิงชินลิง
Mm.
บาลาทูบาลาบีชอนเอฟดีเอ็ก
Ja vel.
ยะแฟมเอกบีชินลิงทวินลิงทวินลิง
Veldig rart.
ยะเห็นนะเทละไมอ่ะอิทเทละไม เอกทวินลิง บ๊ายบาย โอ้คุณป๋าบอกว่าเสิร์ฟน้ำก่อนพี่น้อง ฮึบฮึบฮึบเสิร์ฟน้ำก่อนพะนะแล้วจะแค้นพะนะพี่น้อง ฮ่ายแล้วจะแค้นพี่น้อง โอเคนะคะบ๊ายบาย